มีน้ำจิ้มอะไรบ้าง
มีแต่เผ็ด
เผ็ดอย่างเดียว
ราดเลยใช่ไหมครับ
ราดเลยครับ ถอดไม้ให้พี่เลยก็ได้ครับ เท่าไหร่
ยี่สิบ สี่ไม้
ครับ ห้าบาทเท่ากันหมดเลยเหรอ
ใช่ อันนี้สิบครับ
อ๋อ
แล้วก็สีเหลืองข้างล่างสุดนะสิบห้า ไก่จ้อก็สิบห้า ทั้งหมดห้าไก่กรอบเซ็ตกับใส่นี้
เก่งจังเลย ขายทุกวันปะเนี่ย
วันอาทิตย์หยุด
อาทิตย์หยุด
เพราะว่าหยุดทุกวันอาทิตย์เพราะว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้พัก ขายทุกวันจะไม่ได้พัก
อืม
เดี๋ยวได้
เก่งจังเลยเดี๋ยววันนี้จะมาอุดหนุนบ่อยๆเรียนที่ไหนครับ
วัดเชียงยืนครับ ที่สนามกีฬา
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไป
แปดขวบ
จริงๆ กระแทงไหม อย่าลงไปโดนแน่ อะไรนะถ้าถ้าเราโดนไปเจ็บแน่ วิ่งให้ทันนะ